ความรู้สึกเป็นไงรู้ความรู้สึก
อ๋อความรู้สึกโคตรแสบเลย
ก็แสบ
โคตรแสบเลย
ก็แสบ
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องนุร้อยเอ็ดด้วยนะครับเฮ้ยเฮ้ย
เจอกันกับช่องนุร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้มีอะไรมาเล่นนะครับ อันนี้ก็คือ ถุงลมอากาศครับถุงอากาศ เวลาบีบปุ๊บมันจะ แตกตุ้มป้ามนะครับเดี๋ยวเราจะไปแกล้งเด็กนะครับแต่ตอนนี้เรามาทำให้ดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่มันไม่เป็นอันตรายนะครับเดี๋ยวลองดูครับ นี่ครับ นั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะเอาไปแกล้งเด็กนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมเลยครับ นะครับนี่เด็กๆมาแล้วครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะครับ จัดเลยเพื่อน มา เราไปดูกันนะครับ
เลยพี่ทำแบบนั้นหมด พี่ทำบ้านใหญ่ให้ด้วย
เด็กๆใครจับไอ้นี่ได้
บ้านสั่ง3 ล้าน
ให้รางวัล10 บาท ตกลงไหมโอเคไหม
ออกมาดิออกมาดิ
โอเคไหม เตรียมพร้อมนะ ใครจับได้ให้10 บาทนะ พร้อม
ออกตรงกลางดิ
กลางไว้
พร้อมนะ เอาเลย 1 2ใครจับได้ให้10 บาทนะครับโอ้โหจับได้แล้วครับ เฮ้ย โอ้จับได้แล้วครับ เฮ้ย โอ้โหจับได้แล้วครับ เฮ้ย เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างมองหน่อยเป็นไงบ้าง
เป็นบ้าดิ
เจ็บไหม ตกใจไหมตกใจไหม
ไม่ตกใจ
เดี๋ยว สัมภาษณ์หน่อยเจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บไหมไม่เจ็บหรอก
รู้เราแหละ
ความรู้สึกเป็นไงรู้ความรู้สึก
อ๋อความรู้สึกโคตรแสบเลย
ก็แสบแล้วนี่ไงเคยโดนแล้วใช่ไหม
ไม่เลย
ไม่เคยโดนครับแล้วนี่ใครน้องฟิวเหรอ
ให้รางวัลด้วยดูแล้ว
ได้โดนแล้วแต่ว่าไม่เจ็บมือ
โอเคครับ
รางวัลด้วยรางวัลรางวัล
โอเคครับเดี๋ยวมอบรางวัลก่อน
เออมารางวัลดิ
มอบรางวัลก่อนใครจับได้เมื่อกี้ เท่าไหร่นะ
10 20
10 บาทโอ้โหโดน เด็กแกล้งแล้ว
ตั้งนานแล้วปิด
10 บาทเดี๋ยวมอบรางวัลก่อน10 บาทเราไม่โกงครับเราไม่โกงเด็ก
ครับ
ไหน
นะ
ขอบคุณก่อน ขอบคุณครับก่อน
นี่คือ5 บาทนี่คือรถจักรยาน มองตาให้ดิ โทรมา309
เว้ย นี่มาตัว เฮ้ย
พอแล้ว
เดี๋ยว
เขามาตามเก้าตังเย็ด
ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วย ฝากติดตามช่อง YouTube นุละเอียดด้วย ไม่เอาไม่ฝากครับ โอเคครับแค่นี้ครับบ๊ายบาย